เปรียบเทียบแปลงอ้อยที่เฮ้าใบคุ้มใบกับใบเอาใบออกมันสิแตกต่างกันยังไงครับมื้อนี้ครูแม็กก็มาเบิ่งอ้อยเนาะ อ้อยตอแรกครับตัดไป บ่ให้ได้จัดการหยังจักอย่างเลยครับหักกลับมาเบิ่งนี่ครับนี่เห็นบ่ใบอันนี้คือใบเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ ใบสังเกตว่า ต้นมันสีแตกขึ้นมานี่ครับใบใหญ่ ใบหนานี่แล้วก็สูงพร้อมนี่อ้อยอยู่ประมาณเดือนกว่าครับเดือนกว่าหาสองเดือน นี่ส่วนนี้อัน มองนี่เนี่ยคืออันมองแปดเอิดเอิดนี่ก็คืออันเข้าใบออกเพื่อให้รถขีด ไปอัน ใส่ไอ้รถ สิบล้อนะครับเราสิสังเกตว่ามันสิเลยไม่หยาขึ้นแน่ แล้วก็รู้สึกว่าอ้อยนะครับ อ่าแตกขึ้นมาเนี่ย มันก็สีงามบ่ซ้ำกับซุ้มที่มีใบปกคลุมอยู่ ครับนี่คือตัวอย่างให้เห็นนะครับเนาะแมนมีใบปกคลุมไม่ใบปกคลุมกับอ้อยมันก็เกิดได้คือกันแต่ว่ามีใบปกคลุมเนี่ยมันสิมีจุลินทรีย์ ดินมันสิชื้นครับดินมันสิชื้นมันสิเฮ็ดให้อ้อยเติบโตดี และก็ที่ดีที่สุดก็คือหญ้าบ่มีเลยครับหญ้าบ่มีเลย อันนี้ตัดไปขายรอบนึงอะเนาะอ้อยเนาะไอ้ ขั้นเป็นยังเสียครับเฮาเล่มหญ้าน้อยเดียวนี่ ขั้นผู้ใดมันเด้อครับเอาบักโจกไล่ซับยามมื้อเช้าสู้มือสู้มือนี่ มันก็แปดเออเติดแล้วบ่ต้องได้ไปใส่ยาขายยาเลยขึ้นบ่ทันอ้อยครับถ้าหากว่าอ้อยเพียงข้อท่วมหัวอีกเดือนสองเดือนเนี่ยจบครับหญ้าบ่มีโอกาสได้ไปต่อคือเกิดบ่ได้เลยอ้อยมันสิคุ้มเบิด แล้วก็เห็นบ่ครับอ่าเบิ่งภาพไอ้ร่วมภาพต่อไปเห็นบ่ครับนี่ ก็คือว่าเฮาบ่ได้บริหารจัดการนี้ยังเลย ตัดไปขายแล้วก็ นี่ครับย่ามันมามาเอาหญ้าแล้วก็ตัดไปขายอีก ปีหน้ามันก็มาเอาหญ้าแล้วตัดไปขายอีกครับทอนี่หนึ่ง ที่เฮ็ดแบบนี้ได้ครับหนึ่งดินมันมีชีวิตเพิ่มจุลินทรีย์ในดินโดยที่บ่ได้เผาใบอ้อย ใบอ้อยนี่ครับเป็นอาหารจุลินทรีย์อย่าเอาอาหารของเขาออก จุลินทรีย์ไม่ซอยให้ดินนี่ครับมันล้วนซุย เมื่อดินล้วนซุยดินบ่แน่นครับอ้อยเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยอีหยังหลายมากมายครับมันก็งามอยู่แล้ว อันนี้คู่แม็กนี่ว่านปุ๋ยเม็ดรอบเดียวนะครับเด้อ ว่านรอบเดียวแล้วก็ฉีดไปสามสหายอยู่สี่รอบ เท่านั้นเองครับมันสีงามแบบนี้เลยครับนี่คือวิธีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้อ้อยของเฮาเบิดสมัยแล้วครับที่ไปใส่อ้อยร้อยกิโลกรัมต่อไร่ใส่ปุ๋ยเนาะเออสิไปใส่ไอ้ร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่เฮาใส่ปุ๋ยน่ะมันเบิดสมัยแล้วแบบนั้นต้นทุนมันบานปลายกำไรมันก็บ่ได้แต่คันนี้แบบสูตรของคู่แม็กเนี่ย มันสิกำไรล้วนๆเลยต้นทุนบ่เกินไร่ละ สองพัน บาท แต่ว่าอ้อยเฮาได้ไร่ละ สองหมื่น สามหมื่น ยังไปขายครับนี่คือการค้ากำไรแบบที่ น่าเฮ็ดที่สุดลดต้นทุนดีที่สุดเนาะครับเนาะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคันนี้ผู้ใดมีหยังสงสัยกะติดต่อสอบถามครูแม็กมาได้ครับผมสวัสดีครับ